สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ นี่ครับ ที่นาที่ปักดำแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ข้าวก็เริ่ม เขียวเริ่ม ไม่เหี่ยวแล้วเนาะ มันถูก ก็ ยายถอนกล้าเมื่อวานนี้ครับ เอฟ ซี มันดำเช้านี้เนาะกับช่วงบ่ายเนาะเสร็จแล้วครับ นาที่ปักดำตรงนี้นะครับ ก็มา ดูกันเนาะนี่ครับ ช่วงเช้าเนาะใกล้จะเที่ยงเนาะ มันจะเหี่ยวนะครับทีนี้มันก็เริ่มแล้วครับ เริ่ม ชื่นขึ้นมา เพราะว่า ดำเมื่อเช้านี้มันแดดร้อนเนาะ เห็นไหมครับพี่ซี นี่ ตรงที่เป็นดินสูงๆนะครับพี่ซี ตรงที่รถไถลงไปปั่นไม่ได้เนาะไปตีดินไม่ได้ มันก็เลย มันติดลมรถไว้ง่ายรถติดลมนะครับ ดินเหนียว เพราะว่าเมื่อวานนี้ช่างพงดู เอาน้ำใส่ก่อนนะครับ เอ ซี แล้วค่อยมาดันออก แต่ทีนี้โอ้โห ผมมาจากไร่เนาะลงมาดูโอ้โห ทีนี้ก็งานเข้าเลยครับ รถ ติดลมเลย ดีที่มี รถไถ อยู่ใกล้ๆเนาะรถไถ ของเขานะครับ เอฟ ซี มาดึงเนาะ ดึงขึ้น ถ้าไม่ดึงก็โอ้โหอยู่ตรงนี้แหละ ขนาดดินเหนียวนะครับ เอฟ ซี ยังติดลมเลย นี่ครับ นา ที่ปักดำโน่นส่วนด้านบนน้องก็ไถ ไถไว้วันพรุ่งนี้เนาะค่อย ดูน้ำใส่นะครับพี่ซี พรุ่งนี้ก็ ปักดำเนาะ นี่ครับ พรุ่งนี้ก็ยายก็จะถอนกล้าเนาะ ไถไว้วันพรุ่งนี้ก็ใช้ ลอตเตอรี่ตีดินเนาะ วันพรุ่งนี้ดูน้ำอยู่นะครับ เอ ซี คงได้ยินเนาะเสียงเครื่องเนาะเสียงเครื่องดูดน้ำ นะครับ ก็ น้องโอ้ น้องชายมาแล้วครับ เอ ซี น้องชายคนสุดท้ายเนาะ มาไถ เปลี่ยน ช่างพง นะครับก็ ดูข้าวที่ปากดำก็ เริ่ม วันพรุ่งนี้ก็ดูก็จะ มันจะ เพราะว่าตอนที่ถก ตอนที่ถอนกล้านะครับ เอฟ ซี ผมดูเมื่อเช้านี้เนาะ จะมีรากขาวออกมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ดูต้นกล้ามันเล็กเกินเนาะ แต่ ถ้ามันได้ติดแล้วก็ขึ้นเร็วเนาะ นะครับ ตรงนี้ประมาณสักเกือบไร่เนาะ นะครับ โอ้ แดดยังร้อนอยู่นะครับ เอฟ ซี ขนาดห้าโมงแล้ว สี่โมงห้าโมงแล้วยังแดดร้อนอยู่เนาะ นี่ครับ ตรงที่ไถ วันพรุ่งนี้เนาะ รอใช้โรตารี่ปั่น โอ้ ดินตรงนี้คงจะเหนียวเนาะ ดูแล้วครับ เอฟ ซี ก้อนดินตรงนี้ อันนี้มันเป็นดินเก่าแล้ว ดินใหม่ก็เหนียวอยู่เนาะ
เก่า
นั่งเต็มปุ่มเต็มปีม
ไล่หนึ่งไหนแม่เอ๋ไล่ที่ก็แปดสิบห้าแล้วบัดนี้
นี่ครับ ปรับใหม่ ตรงนี้ปรับใหม่แล้ว ส่วนน้องชายก็ไปไถตรงโน้นก่อน
มาดีก็น่า
พ่อน้องบิวเนาะ
นะ
ครับ ข้างหน้ามีท่านได้อยู่เยอะดันลงไปอีกมันก็มีเป็นแต่ลงแล้วเนาะ บัดมันหาดพัดยุงเด้อ หาดยามฝนมีเลย
ห้าปีโลมันก็มีห้า
นี่ครับ น้องชายคนสุดท้ายเนาะ ก็ลงมาไถเปลี่ยนช่างพงเนาะ ก็น้องชายก็มากรีดยางนะครับ รับมีดกรีดยางเสร็จก็ลงมาไถเปลี่ยนช่างพง แล้วน้องชายคนสุดท้ายเนาะ พ่อน้องบิวครับ เอฟ ซี นี่แหละ นี่ครับ เอฟ ซี คงเห็นเนาะ คงเคยเห็นแล้วนะครับ เอฟ ซี พ่อน้องบิว น้องชายคนสุดท้าย ส่วนคนภูทรก็เป็นพี่ชายคนแรกนี่ครับ ก็ฝากกดติดตามของช่องคนภูทรด้วยนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าเขาถ่ายคลิปหรือเปล่า ไม่เห็น ไม่ได้เห็นคลิปตั้งนานแล้วเนาะ ก็อ่าครับ อ่า ต้องปรับลงแต่ละปีนะครับ เอฟ ซี ถ้าไม่ปรับนี่น้ำจะไม่วิ่ง น้ำก็จะไม่ถึงเนาะ ข้าวก็จะไม่สวยนะครับ เอฟ ซี อ่า ก็มาดูกัน นี่คนน้องชายคนนี้แหละครับ ทำงานอยู่ที่อบตเนาะ ฝั่งแดงเนาะ พ่อน้องบิว ส่วนคุณภูทร คนภูทรก็ทำงานเหมือนกัน ผมก็มีน้องชายอยู่อีกหนึ่งคนนะครับ เอฟ ซี ไม่ค่อยได้ดูคลิปเท่าไหร่ น้องชายคนนี้ไปทำงานอยู่ที่ไฟฟ้าเนาะ งานไฟฟ้า อยู่ที่ศาลแว้นะครับ เอฟ ซี
มันพาขี้ดินไปไม่ได้ มันพาขี้ดินไปไม่ได้
ก็อ่านี่ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ